มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมียกูแม่งบ่นทั้งวัน บ่นได้บ่นดีบ่นมันทั้งวัน ไม่มีวันหยุดเลย นี่คือเสื้อผ้าหนึ่งร้อยชั้น เยอะมาก
หนึ่งร้อยชั้น และทีนี้เราจะ
หาผู้โชคดี
ในการใส่เสื้อ
จริง
หนึ่งร้อยตัวเอาตรงๆปกติแค่แบบตัวเดียวอย่างเงี้ยก็ร้อนแทบบ้าแทบตายแต่ถ้าใส่ถึงเสื้อหนึ่งร้อยตัวจะหายใจออกไหมจะเป็นลมไหมเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อเอิ้นว่ามันน่าลุ้นเว้ย
มาลุ้นก่อนไหม
ต้องดูเลยดีกว่า
ใครออกคนแรกเป็น
มันมันไวกันหรือเปล่ามันไวไปหรือเปล่า
หรือว่าจะเอาหรือว่าหรือว่าจะออกคนสุดท้ายดีกว่า
คนสุดท้ายดิอ่ะ
อ่ะคนสุดท้ายอ่ะอ่ะ
คนท้ายให้ลุ้นหน่อยให้ลุ้นหน่อยอะไร
โอ้นายออก
อุ้ยยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้สัตว์ทำใจแล้วหนึ่ง
เอ๊ะตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นจริง
หนึ่งร้อยชั้นคือแบบเสื้อตัวเล็กตัวใหญ่
ทุกคน
ตาย
เลย
มันมันร้อนมากทุกคน
ได้อะ
มันตายได้
มันตายได้นะ
แล้วคือมันเป็นเสื้อของผู้หญิงก็มีในในเนี้ยไปหาใน
มันมันตายได้เลยนะ
YouTube ได้เลยไม่มีใครทำนะนอกจากช่องเอิร์นไดเม่อุ้ยกูกลัวทุกคนช็อกว่ะต้องเรียกรถโรงพยาบาลมา
ใช่
เฮ้ยมันร้อนมากมันร้อนจริง
อ่ะเรียกรถโรงพยาบาลมาเลยปะ
เนี่ยเราเรามีรถตู้อยู่นะฮะเนี่ย
อ่ะโทรไป
เนี่ยรถตู้เนี่ยครับ เดี๋ยวรถตู้เฉยๆไม่ใช่รถรถโรงพยาบาล
อ่ะเรามาดูต่อที่เสื้อเลย ไอ้นี่มาดูต่อที่เสื้ออ่ะใครจะเป็นคนนั้น
อะไรอ่ะ
เออน้อย
โอ้นายอัพ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้คิวเป็นครับคิวได้ใส่ครับทุกคนดีใจ
เฮ้ยใช่
ไม่ไอคิวอ๋อ
มาก
ช่วยแล้ว
ไอโฟร์แน่ๆ
ได้กลิ่นว่าจะได้นะ
น้อย
อ้อยอ้อ
คิวก็อยู่เพื่อน
เฮ้ย กูรอดไว้
รอดเว้ย รอดเว้ยเอาแล้วครับเหลือสองคน
เอาละฮะ ตอนนี้ก็เหลือ
เดี๋ยว
ผู้
ไม่
สุดท้าย
โชคดีนะฮะผู้โชคดี
เรื่องปั่นเรื่องปั่นวิชุนเนี่ยกูเอิญมีปัญหากันตลอด
ผู้โชคดีนะครับ
ไม่ได้ผู้โชคดีอ่ะอันนี้
อันนี้อันนี้
มึงออกพลาดแม้แต่เสี้ยววิ
อันนี้คือใครแพ้เป็นใช่ไหมใครแพ้
เอาเอางี้อ่ะ
คนแพ้เป็น
อ่ะให้เลือกให้เลือกดีกว่า
สามสามในสองไหมสามในสองไหม
สามไม่สอง
ให้เลือกให้เลือก
จะได้แบบตื่นเต้นหน่อยสามในสองอ่ะ
สองให้สามหรือเปล่า
สองในสาม
เออสองในสามสองในสาม
สามไม่สอง
สองในสาม
สองในสามอ่ะฮะ
มา
หนึ่งสองโชะ
มึงช้าเดี๋ยวดิ
ก็นี่ไงก็นี่ไงหนึ่งสองโชว์ไง
อ่ะหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่ง
สองโชะ
เอ้ย
มึงให้กูพูดกับเอิญดีกว่ามึงไม่พูด
ไม่ใช่
โอเคโอเค
มึงอยู่เฉยหนึ่งสองโชว์
หนึ่งสองสาม
เออ
อ้
อ่าหนึ่ง
อ่าหนึ่
า
นะเอาแล้วตอนนี้ความกดดันมาอยู่ทางเอิร์นแล้วนะ
งแต้มหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มแล้วนะครับ
อย่าทารุณอะไร
ตอนนี้ความกดดันมาอยู่ทางเอิร์นแล้ว
เดี๋ยวผมจะออกกันไกลนะต่อไป
เอ้ยจิตวิทยานะเขาเล่น
เฮ้ยเออ
หนึ่ง
มีไว้ด้วย
จิตวิทยา
สองโชว์
เอ้ย
หนึ่งสองอะไรนี่คืออะไรมาอยู่อะไรอย่างนี้
สมองสมอง เออจิต
สับสนละ
จิตวิทยาอยู่
หนึ่งสองโชว์เอ้
หนึ่งสองสาม
เอาว่าหนึ่งเท่าอ่ะหนึ่งเท่าอ่ะ
ย โอ้ยอันนี้คือใครใครใครชนะได้เลยอันนี้
กดดันนะทุกคน อันนี้อันนี้รอบสุดท้ายนะ
เออ
อย่าเพิ่งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นกันเลยเหรอ
สองสอง
เฮ้ยดิหนึ่งสองโชว์
หนึ่งสองสอง
สองหนึ่งสองหนึ่งยังยัง
มันต้องอีกหนึ่งทีเหรอโอเคอีกทีหนึ่งมา
ขอนี้ทีนึง
อ่าใช่ใช่ใช่
ตื่นเต้นเกินไปแล้วนะ
ให้มันสองอะไรมา
หนึ่งใช่ใช่
หนึ่งสองโชว์อ้า
โอ้ ย
เรียบร้อยทุกคนเออเป็นคนใส่ครับ
เอิญเป็นคนใส่ เอิญมันใส่นะ
ตบมือครับตบมือ
ผู้โชคดีของเรานะครับผมโอ้เป็น
บอกเลยนะว่าเราไม่ได้มีการเตรียมอะไรใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีได้แกล้งด้วยทุกคนครับเป็นกำลังใจให้เอิญ
Okay.
เป็นกำลังใจให้เอิญนะคะเดี๋ยวเราช่วยกันใส่ครับ
มาช่วยใส่ ครับมา
เออ
เลย
Let's go เริ่มกันเลย
อัพเนี่ยละเสื้อ
มาเดี๋ยวเราเสื้อตัวแรกนะครับ
ครับผม
มาใส่เลยนับตัวที่หนึ่ง
เอาว่ะเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเก่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำได้ยังไงอ่ะ
แรง แรงยังดีอยู่นะ
เฮ้ยไม่ใช่
เอิญสู้สู้เอิญสู้
ตัวที่สองแล้ว
เอา
เฮ้ยนี่
โอเคนี่ถือไว้ตัวหนึ่ง
มีสเตย์อยู่ข้างในหนึ่งสองสามสาม
อ่าหนึ่งสอง เออนับ
อ่าอ่าได้
ตัวแล้วนะ เนี่
นับฮะ
อ่าสามสามใส่ครับเอา
ยทุกคน
ยัง
ตัวไหน
ยังสบายอยู่นะยังดูดีอยู่นะ
อันนี้สามสามตัวแล้วนะฮะ
สี่แล้วนะ
อ่ายังสบายอยู่นะ
เฮ้ยตัวที่สี่แล้วครับ เอาแล้ว
ได้ไหมเนี่ยคิวเป็นลม
สี่
เราลงมาพร้อมไหม
ไหวไหมเธอ
ยังได้อยู่สี่ตัว
ไหวไหม สี่สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้วเฮ้ยเอิญสู้สู้เอิญสู้สู้
ดีอยู่นะอาการยังดีอยู่นะ เครื่องช่วยหายใจเรารออยู่นะ
เอิญไว้ลาย
อันนี้ห้ายัง
ตายคน
ห้า
ห้า
โอ้ยทุกคน
มึงไปเอาเสื้อมาให้เพื่อนช่วย
ห้าแล้ว เฮ้ยกูเป็นเป็นหน่วยกำลังให้กำลังใจ
หนับมา
หกเอะนะสี่ไม่ใช่เหรอแป๊บ
เฮ้ยหกหกหกกำลัง
หกหกแล้วค่ะหกหกหก
สบายอยู่นะสบายอยู่
โอ้ยแต่แต่หน้าเริ่มแดง
เฮ้ยหกตัวก็แบบแน่นแล้วนะทุกคน
เธอไหวไหม เริ่มแล้วเริ่มแบบเฮ้ยร้อยชั้นจะรอดไหมทุกคน
หกตัวก็แบบแน่นแล้วนะ
เฮ้ยรอดเปล่าเจ็ดอ่ะเจ็ดครับโอ้แปด
เฮ้ยแค่นี้ก็แบบอึดอัดแล้วนะ
แปด
ดูเลือดจากเสื้อ
เฮ้ยไหวไหมเอิญอันนี้แบ่งแบ่งให้เขาได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
โอ้
คิมิโนโตะตึงตงติงติง
ย
เท่าไหร่ละแปดแล้วใช่ปะ
ประมาณสาม
ไอ้สัส
แปดแปดแปดเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
อันนี้ตัวที่เก้าใช่ไหม
ตัวที่เก้าแล้วนะครับ
คือไดเมมาหมดเลยค่ะ
เอาละ อ่านี่ครับเสื้อเอิร์นไดเม่นะครับยังไหวไหมคะ
ยังไหวอะไรให้กูใส่อ่ะ
สิบสิบสิบ
ยังไหวไหมฮะ
ไว้ไว้ไว้
โอเค
ยังไหวนะฮะ
ขอขอถามอาการหน่อยสิบตัวมันเป็นยังไง
เฮ้ยทุกคนมันแบบหายใจไม่ออกอ่ะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกแบบหายใจไม่แบบ
แน่นๆไหม แล้วแล้วใครบอกให้ใส่
มึง กูเป็นผู้ที่พ่ายแพ้
เออก็
อ่าคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดนะฮะ
ใช่ครับ
เกิดของคนแพ้คือต้องดูแลตัวเองให้ไหว
เฮ้ยมึงอย่ามาจุนจ้านกับกู
เอาแล้ว เอาแล้วครับสิบเอ็ดนะฮะตัวที่สิบเอ็ด
โหเริ่ม เริ่มแบบมีอาการนะเริ่มมีอาการนะ
สิบเอ็ดแล้วฮะ
หงุดหงิดแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
อุ้ยไม่มีแล้ว
ปกติก็หงุดหงิดอยู่แล้วอ่ะ
เออ
สิบเอ็ดแล้วนะฮะสิบสองฮะ
เออ
มีน้องโบมาให้กำลังใจด้วยนะ
เฮ้ยเธอสู้ๆเฮ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ยทุก
Okay.
เชี่ยแน่นจริง
คน
สิบสองตัวกันแน่ละ
สิบสองก็เอาแล้วอ่ะเริ่มแน่นแล้วอ่ะ
ช่วยแกะแขนหน่อยดิช่วยแกะแขนหน่อยสิบสองตัวแล้วนะทุกคนคือรู้สึกแบบอึดอัดแล้วก็หายใจไม่ออกแล้วก็เกิดมาไม่เคยใส่เสื้อถึงหนึ่งร้อยตัวแล้วก็ไม่มีใครเคยทำ
กล้ามใหญ่มาก
ไม่มีคนทำด้วย
และเออเดเม่ก็เป็นคนทำเป็นแบบ channel แรกอะทุกคนเข้าใจปะ
เฮ้ยจะมาไปขิงเสร็จแล้วไง
ไม่ได้ขิงแต่อยากให้รู้ว่าช่องเออเดเม่แม่งสุดยอดแล้วเว้ยเดี๋ยวจะเป็น
เอาวะเอาต่อเลยต่อเลยไม่ต้องพูดเยอะ
เดี๋ยวอีกไม่นานจะเป็นโนหนึ่งของประเทศไทย
โอ้โห
คอยดู เรามีไอดอลไงเก๋ไก่สไลเดอร์นะ
อันนี้คืออะไรเท่าไหร่ละ
เชียร์แล้วไง
ไม่ได้นับจริงๆแล้วแหละ
ตีตีตี
สิบสี่สิบสี่สิบสี่
ใช่เหรอ
โอ้สิบสี่
มันมันไม่มากกว่านั้นเหรออ่ะสิบห้าสิบห้า
เอางั้นนับอย่างนี้ไหม
เกินไป
โอ้โห
โอ้เอิญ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 มันก็ไม่ใช่น้อย
เยอะมาก
เมื่อกี้คุณได้ซื้อสิบสามต่อไปลดอีกมันเท่าไหร่แล้ววะ
เอา อ่ะสิบสี่สิบสี่สิบสี่ไปจบจบอ่ะ
สิบสี่แล้วกันอ่ะ
สิบห้า ห้า
โอ้ โอ้
แต่กล้องนับเลย
อ่ะสิบหก
มี
เธอทุเรศชิบหาย
ไม่มันมันชูไม่ได้แล้วไงแล้วมึงก็เอาเสื้อตัวเล็กให้มันเลยสิ
ทุเรศทุเรศชิบหาย
ใส่เสื้อไม่ได้เฮ้ยนึกถึงตอนตัวแบบว่าถ้าสมมติว่าคนมีน้ำหนักเยอะเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบนี้แน่ๆเลย
เออ อ่าเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
โอ้พ่อมึงอ่ะไม่แม่ง
เอาไม่ใช่เหรอ
เอาใส่แค่หัว
ว้าย
อะไรใส่แค่หัว
เหมือนไอ้จอมันบู
แน่นมาก เออเบรกเก้าเบรกเก้า อ่ะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็ยี่สิบตัวแล้วครับดูมึงตุ้ยนุ่ยจังวะจะรู้สึกยังไงยี่สิบตัว
แน่นมากกูอยากรู้ว่าคน
อาการนะ
ลองลองกิ้งไหมลองกิ้งไหมทดสอบความเจ็บ
คนที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยเขาแบบแน่นขนาดนี้เลยวะ
ไหนลองกิ้งเขาใส่ได้ไง ลองกิ้งกิ้งดิกิ้งดิ เฮ้ยเป็นหมูเลยอ่ะ
โอ้ย ตุกนิกมากเลยอ่ะ
ปุ๊กลิกปุ๊กลิกปุ๊กลิกเดียเออ
เป็นคนมีกล้ามเลยนะ
เออเบ่งเบ่งเบ่งอย่างนี้เบ่งอย่างนี้
เฮ้ย
เออได้ว่ะอย่างนี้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 เออเออข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ โอ้โหท่าไม่เหมือนกับกูเลย
มึงดูแขนเป็นก้อนเลยดึงแขนให้กูก่อนได้ไหม
เออได้แขนมันจะมันจะหายใจไม่ออกไม่แขนมันยัง
ดึงแขนให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไหวไหมเธอไม่ไหวออกนะบอกเขาทันทีนะ
อันนี้กี่สิบละ
ยี่สิบห้า
ได้หลายที
ยี่มาแล้วมึง
เรามา
ครึ่งของครึ่งของครึ่งของครึ่ง
หนึ่งส่วนสี่แล้วนะหนึ่งส่วนสี่แล้ว
เรามาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องแบบทำต่อไปให้มันสำเร็จเว้ยยี่สิบห้าแล้วยังไงเราก็ต้องสู้
ตอนเนี้ยสามสิบมันแน่นมากเพราะว่าเอิญเอิญเอิญไหวเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหว ไม่ไหวสามสิบแล้วนะเว้ย
เอาว่าสามสิบแล้ว
ต้องมาพลาดอย่างนี้ทำไมวะ
เรามาครึ่งทาง เอาว่ะเออเริ่มดีเริ่มดีเริ่มดีเออเริ่มดีเริ่มดี
มี มีกำลังใจอยู่นะกำลังใจยังดีนะ
ใช่ครับเอิญสู้สู้สู้
ฉันล้าง
ไม่มึงตรงนี้คือแบบว่าตรงนี้มันแบบว่าละละละ
ไม่ไหวใช่ไหมอ่ะ
สามเอ็ดละ
ไม่ไหวเอิญต้องบอกนะเพราะว่าต้องถอด
คนละห้าสิบก็ได้ไปคิวช่วยแฟนไป
ไม่มันมันเป็น challenge ร้อยไงเราเป็นคนแบบ
จัง
อ่าคน
จริงใจ
เราทำได้เว้ย
คนจริงนะคน คนจริงนะ
เราทำได้
คนจริง เอิญเอิญอย่าแบบเล่นเล่นละครให้กูเห็นได้ไหมกูเริ่มกูเป็นห่วงแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยเอิร์น
ขอนอนพักแป๊บนึง
ไหวเปล่า
ขอนอนพักแป๊บนึง
ไม่ไหวบอกนะน้องๆเป็นห่วงนะเนี่ย
ไหวบอกไหวนะ
ทุกคนช่วยดึงแขนเสื้อให้เอิญหน่อยดิ
อ่ะแล้วเราจะดึงแขนเสื้อนะฮะ
เออช่วยดึงอีกที่ แทนที่กูจะได้หายใจคือแบบว่ามันปิดไปหมดเลยทุกคนตรงนี้มันก็ปิดเออแล้วเนี่ย คอ
นี่ดีดีดีขึ้นเยอะไหม
เออถ้าปล่อยแขนอะดีขึ้นเยอะ
ยังไงได้ไหม
เออคือทุกคนแค่แบบทุกคนตัวเดียวทุกคนก็อึดอัดแล้วนะนี่ของเอิญแบบ
โอเค
สี่สิบตัวแล้วอ่ะ
เออดู
สี่สิบตัวเนี่ย
เฮ้ย
สี่สิบ
สี่สิบตัวแล้วจริง
สามห้าแล้วไม่ใช่หรอ
สี่สิบ
สามห้า
สี่สิบ
สามห้าอย่าโกหกคน
โอเค
เออช่วยดึงขึ้นหน่อย
ไหวไหมวัยรุ่น
ลุยกันต่อนะ
ไปหาแม่เอิญ
ไปสามห้าแล้วค่ะทุกคน
สี่สิบนะฮะ
สี่สิบแล้วค่ะ
ตอนนี้คือสี่สิบตัวแล้วครับทุกคนแล้วเรามาดูกันว่าน้ำหนักจะเพิ่มมากี่กิโลที่ชั่งน้ำหนักอยู่ไหน
นู่นต้องไปพื้นเรียบ
ไปพื้นเรียบเดี๋ยวเราไปพื้นเรียบตรงนั้นนะฮะ
Okay.
เป็นคนที่รักแถบ
เฮ้ยเย้นะพกกาย
เป็นแบบ
เอาวะ
ว่ะเย้ตอนนี้เอิญแบบเดินเหมือนซูโม่เลยนะ
เอาวะ
มายืนอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย จากที่เอิญน้ำหนัก
เดี๋ยวเรามาดูกันจากสี่สิบเจ็ดจะได้เพิ่มเท่าไหร่อุ้ย
อุ้ย
โอ้
กิโล
โห
อุ้ย
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดเพิ่มมาสี่โล
เพิ่มมาเพิ่มมา โอ้นี่
สี่โลเต็มเต็ม
นี่ถ้าเอิญหนักขึ้นสี่โลนี่ตัวจะประมาณนี้
นี่อันนี้กี่ตัวสี่สิบใช่ปะ
สี่สิบตัวแสดงว่าเฉลี่ยว่าสิบตัวหนึ่งโล
ตัว
ถูกป่ะ
พื้นที่ชาย
สิบตัวหนึ่งโลถ้าร้อยตัวสิบโล
โห
เราแบกสิบโลอยู่ในตัวคือหนักมาก
คือมือ
สิบโล
ตอนนี้กูแทบจะเป็นลมเว้ยเอาเหอะไป
ยอมใจเว้ย
ยกดัมเบลสิบโลยังหนักอ่ะ
อันนี้คือตัวที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติดอันนี้ติดอันนี้
ดูหน้าเอิญแบบไม่ไหวแล้วหน้าเอิญตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะฮะ
ไหวไหว
ไหวอยู่ใช่ไหม
อืมใจยังสู้อยู่นะ
หมายถึงว่าเสื้อจะไหวเปล่าเนี่ยตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไหว ไหว
โอ้ต่อเนื่องเลยต่อ
ต่อเนื่องเลยครับเขาไม่พูดจะพูดพร่ำทำเพลง
ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะเหลือ
ใส่อย่างเดียว
ยังไม่ถึงครึ่งทางนะทุกคนตอนนี้
อิช
ตายงอ อันนี้แหละ
ทุกคนดูหลังเอิญเลย
อันนี้แหละคอใหญ่ เชื่อเหมือนแบบคือถ้าเล่นกล้ามถ้าเล่นกล้ามนี่คือ
คนหลัง คนคนหลังอะไรนะ
นี่คือหุ่นหมีเลยนะถ้าเล่นกล้ามอ่ะ
เอ้ยลองอุ้มดิอุ้มเอิญได้ปะ
เออ
ไหนลองอุ้มดิ
โอ้เด หนักปะ
อุ้มไม่ได้เหรอ
ถ้ามึงหนักขนาดนี้กูไม่ไหวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มอุ้มแบบนี้
ไอ้ไอ้
จริงเหรอ
หนักมากเลยใช่ไหม
จริงเหรอ
หนักอ่ะหนักจริง
ทุกคนตอนนี้คือมันถึงห้าสิบตัวใช่ปะเอิญรู้สึกว่า
เป็นไงแน่นมากๆเลยใช่ไหม
เอิญแน่นแล้วเอิญเข้าใจถึงคนที่น้ำหนักเยอะนะ
ไม่ไม่เกี่ยวคนน้ำหนักเยอะคือตัวใหญ่แต่อันเนี้ยคือเอิญใส่เสื้อผ้าหนาแล้วมันแน่น
แล้วมันอึดอัด
อึดอัดมากใช่ทุกคน
ก็อาจจะ
อึดอัดแล้วแบบ
มีได้ feel ที่แบบ
มันแบบไม่มีแรงแบบ
เคลื่อนตัวแบบ
หายใจออกไม่ค่อยออก
แน่นไหม
อ่ะสมมติเดิน
ก็คือผักนี่คือล้มเลย
อ่ะเดินเดินเฮ้ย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 
เอ้ย ก็คือ
เฮ้ยยิ่งตุยนุ้ยอยู่
ผัก ผักนี่คือล้มเลยจะทิ้งตัวอย่างเดียวเลย
ผลักไม่ได้คืออันไหนลองผลักเนี่ยต้องลองเกี่ยวเกี่ยวเดี๋ยวเนี่ย
แบบ
ห้าสิบนะมึง
เฮ้ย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 
สะกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะกิด
เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าทำร้ายพี่นะน้อง
คุยแต่แน่นมากเลยนะก็คือแบบต่อยอะไรนี่
ไหนต่อย
ไหนเรา test test test
สะใจมากไง
กระสอบทรายกระสอบทราย
เจ็บไหม เจ็บจุก
เจ็บที่ไหน
รู้สึก
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันอันตรายมากๆจริงแค่เราใส่สิบตัวนี่คือแบบแน่น
เนี่ยห้ามเลียนแบบห้ามเลียนแบบ
แล้วถ้าสมมติว่าเอิญใจขาดหายใจไม่ออกก็
แบบแน่นมาก อ๋อตีปากแตกเลย
ไม่ถ้าสมมติเอิญหายใจไม่ออกแล้วทีนี้ทุกคนจะช่วยเอิญถอดมันลำบาก
เออกูกูจะช่วยยังไง
แค่แค่แบบใส่ก็ยากแล้วถอดยิ่งยากกว่าเดิม
ดูดิมันได้มันก็ยากหรอวะ
เนี่ยทุกคนดูเนี่ยแน่นแบบหัวนี่คือแบบ
มันเอาจริงมันไปได้ยากนะที่คนจะใส่เสื้อถึงร้อยตัว
ว่าตอนถอดน่าจะแบบ
มันต้องเป็นเสื้อแบบ
ต้องตัดเลยไหม
ใช่
ใช่ใช่โอ้ย
ต้องตัด
ต้องต้องตัดเลย
กูบอกให้ถ้ามึงตัดตั้งแต่ตัวแรกมากูหมดไปหลายหลายบาทแล้วนะ
เข้าขอบ
เอาละเริ่มละเริ่มโอเคหัวได้หัวได้พอพอเอาขึ้นลุกขึ้น
คนเหนื่อยแทนว่ะ
เออกูเหนื่อยแทนเลยอ่ะ
อึดอัดมากเหนื่อยแทนว่ะ
รู้สึกแบบ เออกูเหนื่อยแทนเลยอ่ะ
อึดอัดมาก
อันนี้เขาบอกว่าเขาสงสารนะแต่ใส่ไม่พักเลยอ่ะ
สงสารนะแต่ยัดยัดตลอดเลย
ยัดไม่หยุดอ่ะ
เอ้ยอันนี้ก็ไม่ได้อ่ะ
นะ
ยืดยืดน้อยไปอ่ะ
นั่นได้คุณได้แล้ว
ไปแล้วเหนื่อยแทน
ได้
เออได้ยังไงวะ เฮ้ยได้ยังไงวะเนี่ยเสื้ออย่างงี้
หลังจากคลิปนี้เอิญออกไปแปลว่าแปลว่าเอิญรอดนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ไปเวรแล้วนะ
มาไม่นี้หน่อย
ไม่ไปเวรแล้วนะ
เออคลิปนี้ไม่ได้ออกไปแปลว่าเอิญไม่รอดนะ
ว่าตอนนี้เอิญไม่มีคอนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอิญ
เอิญไหวเอิญไหวมึงถ้ากูเป็นลมมึงก็ยัดให้ครบหนึ่งร้อยเลยนะมึงรู้ไหม
ไหวไหม มึงตายก่อนนะนั้นอะ
ทุกคนหลังจากคลิปนี้จบไปนะถ้าผู้ติดตามกูสองล้านนะพวกมึงขออะไรกูนะกูจะทำ
ไป ใส่สองร้อยตัว
อะไรให้ได้นะ
สองร้อยตัวเลยเหรอ
มึงแค่หนึ่งร้อยตัวกูก็แทบจะเป็นลมแล้วนะ
ไหวอยู่นะหน้าไหวอยู่ไหวอยู่
มึงถ้ากูเป็นลมกูขออย่างเดียวไม่ต้องส่งกูโรงพยาบาลเอาถอดเสื้อกูแค่นั้นพอแล้วก็ให้กูดมยาดมนอนอยู่บ้าน เออกูขอแค่นี้ ถ้ากูเป็นลมจากนี้นะ
มา let's go ต่อเลยฮะไปสิบห้านะฮะหรือสิบห้าตัวเท่านั้น
ทุกคนนะ ทุกคนถ้าเอิญเป็นลมจากนี้นะพวกมึงฟังกูนะ
เอา
ขอแค่นี้มึงถอดเสื้อออกให้หมดแล้วเอากูไปนอนเปิดแอร์สัมให้กูแค่นั้นพอแล้วก็เอายาดมให้กูฟื้น
เอาละเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้ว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 
เริ่มแน่นเหรอ
เริ่มไม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มเซแล้ว
เริ่มหลอนแล้ว
เออได้ไหมเอ้ยเออเออเออ ไม่ไหวบอกไหวนะเว้ย
ไม่ไหวบอกไหว
ไม่ไหวบอกไม่ไหวด้วย
ไม่ไหวบอกไหวแล้วไม่เฉยทีเดียวเออทีเดียว
ไปไป
สิบสามตัวสิบสามตัว
อ๋ออันนี้โอ้ยเริ่มหนัก
ไม่เยี่ยนี่ดึงคอกูเลย
เอาก็จะได้ไม่รัดไง อุ๊ย
เอ้ย
เออเอาหัวหัวออกเอ้ยคอคอมันเจ็บคอมันเจ็บ
เอาไม่เอาหัวกูก่อน
หายใจด้วย
เอาหัวเขาก่อน
เอาหัวก่อนหัวก่อนจะได้ไม่ทรมาน
เอาต้องเอาหัวเข้าก่อนไหมแล้วค่อยนั่น
เออเออนี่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 ไอ้ดึงเลยดึงเลยดึงเลยอ่าเก้าสิบ
หัวอะไรอ่ะ
ได้แค่นี้ละ
อ่ะ บอกความรู้สึกให้กับผู้ชมเขาได้รู้ซิว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ใส่ง่ายอยู่
ร้อนร้อนยังไง
ทรมาน
ร้อนร้อนยังไง
แม้แต่พัดลมยังไม่มีเลยทุกคนแม่งแทบจะขาดใจ
เอาเก้าเอ็ดเลยมา
เอาไป
เก้าเอ็ดเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าจะเซ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเอา ปิดท้ายดีกว่า
เฮ้ยขึ้นไปท้ายดีกว่า
เออเสื้อปิดท้าย
อีกสี่ตัว
เอามา
เอิญตอนนี้แบบกล้ามแน่นมากเลยนะ
ไม่ไหวจริงๆนะ
ใส่ดิ เอาแล้วอีกสี่ตัวเท่านั้น
จะทำได้ไหม
จะทำได้หรือเปล่า
ก่อน
เราทำได้ไหม
โค้งสุดท้ายแล้ว
อีกสี่ตัวเท่านั้นฮะ
ใช่
สี่
สาม
สามผมไปมา
สองยัง
คนใส่ยังไม่ไหว
โอ้ยอย่ารัดคอกู
อืมนี่ได้ไหม นี่ได้ไหม
อืม
เฮ้ยต้องไหวอีกสองตัวท้ายเออต้องคือไวนะเว้ยมึงต้องคือไวอีกสองตัวเท่านั้นสองล้าน
โอเคโอเค
sub มึงท่องไว้สองล้าน sub มึงท่องไว้ สองล้าน sub สองล้าน
สองล้านซับสองล้านซับ
sub เอ้ยสองล้าน sub สองล้าน sub ไป
คนต้องดูนะ
ต่อไปต่อครับไปต่อครับ
แฟน แฟนที่ดีต้องเป็นแบบนี้
ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับเฮ้ยเก้าเก้า
อุ้ย
โคตรแน่นเลย
อีกสุดท้ายสุดท้ายเร็ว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 
ยอดเลยเอิญ
สุดท้ายเอานี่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 เร็วดิเร็วดิ
ดูเฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
หนึ่งร้อย
เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
หนึ่งร้อยยังวะมึง
เอาดึงไปฝั่งนู้นเยอะดึงฝั่งนู้นเยอะดึงฝั่งนู้นเยอะ
มึงหนึ่งร้อยยังวะ
เอออะไรได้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 
นี่ไงนี่ไงรองเท้าเนี่ย
มึงหนึ่งร้อยยังวะ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ตายแล้วฮะ
อืมแต่กล้องกูก็ลุ้นด้วยนะ
เย้ เฮ้ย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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
หนังออกเลย
ในที่สุดแล้วก็ทำสำเร็จ
เย้
มึงทำสำเร็จแต่แต่มึงไปกูทำไม
ดังออก อันนี้ครบร้อยตัวจริงๆเลยนะครับ
ทุกคนตบมือให้เอิญหน่อย
เอ้ยตบมือเดี๋ยวเราจะถอดแบบเร็วๆเลยนะแบบ let's go
ถอดแบบทำแลบเลยนะ
ไป let's go
หนึ่งไปแล้วหนึ่งแล้ว ได้แล้ว รอดนะ
เก่งมากเก่งมากเลยเอิญ
เรารอดตายนะทุกคนดูดูเสื้อผ้าโอ้โห
นี่คือเสื้อหนึ่งร้อยตัวเต็มๆนะฮะ
แล้วแล้วจับตัวจับตัวดูดิร้อนมาก
เยอะไหม
อะไรอะไรดม
ตัว
เนี่ย
ตัวร้อนมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมียาดีนะ
ยาหมอง
ขอไหนไหนขอดูดมหน่อยขอดมหน่อย
อย่าเล่นเนี่ย
มันเป็นกำลังใจให้เอิญนะ
ตัวแก่
เราช่องเราต้องได้สองล้าน sub ไปๆแล้วทุกคน
อ่าถ้าสองล้าน sub เราจะไปต่อที่สองร้อยตัวนะครับทุกคน
ทุกคนฟังเอิญนะ เอิร์นไดเม่จะถึงห้าล้าน sub ภายในปี สองพันยี่สิบสาม ไม่เชื่อคอยดู
เอ้ย เออ
สักวันเอิร์นไดเม่ต้องเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เออ บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวช่องเอิร์นไดเม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย